อัปเดตใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือวันนี้จะต้องตามหาไข่ แต่ทุกคนเราจะไม่ตามหาไข่กันครับ เพราะว่าผมอยากจะได้ไททันอัปเกรดยูแมนนะฮะทุกคนวันนี้ผมก็เลยจะมาลงให้มันได้ เพราะว่าวันนี้ผมว่างงานไง ก็เลยลงสักหน่อยโซยสักหน่อยวันนี้เดี๋ยวทำเต็มที่จะได้เท่าไหร่นะครับ เกาะมากับเพื่อนเลยนะ ตอนนี้ปิงเขามาเขาใช้เซตแปลกๆมาว่ะ รอบนี้คือใช้เรเบคอลหรือและอีกตัวหนึ่งครับก็คือเจ้านี่เลยเมช คือตัวนี้เคยเห็นอยู่นะต่างประเทศเขาเอาไปลงเพื่อทำ slow นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูว่าเพื่อนกับเราจะเข้าขากันได้มากขนาดไหน แล้วคือผมลองเอา ดี เจ ที วี Man เนี่ยไปวางไว้ใกล้ๆ ปรากฏว่าได้ buff ให้ buff ไกลขึ้นอีก โอ้ยิ่งพูดยิ่งงง ผมคิดว่าเพื่อนไม่น่าจะใช้เจ้านี่มาทำเป็นตัว damage นะ เพราะว่าปลายปลายเกมน่าจะเบามากเลยทุกคน น่าจะเอามาเป็นตัวล่อกิจหรือเปล่า หรือว่าเอามา buff ให้เราหรือเปล่า แต่หลักๆผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาเพื่อกัน stun นะ เพราะว่าเจ้านี่มันไม่ไม่ติด stun ไม่ติดอะไรเลยนะทุกคนสำหรับเลเวลเนี่ย โอ้โห ทุกคนคือเลเวลตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงอยู่พอสมควรเลยนะทุกคนคือผมสังเกตหลาย wave แล้ว ตัวไหนมาก็ตามนะครับ มันจะมา stun เราตลอด เหมือนเป็นตัวตัด skill อะทุกคน คือกิจมากิจก็วิ่งวนจนตายอยู่ตรงนี้นะ โอ้แล้วเรามาไกลมากนะตอนนี้ แล้วเพื่อนก็ขยันวาง godly แล้วตอนนี้ หลักๆเขาน่าจะเอามาตัด skill อะทุกคนไม่ได้เอามาเพื่อ buff อะไรเลยนะ หลังจากนั้นเราก็ผ่านไปได้หลายต่อหลาย wave นะ จนตอนนี้เข้ามาสู่ wave ที่ เจ็ดสิบ มอเตอร์กี้ก็ออกมา แต่ว่าบอกเลยไม่คณามือเลย มัวแต่ stun เรา แล้วก็โดนพวก godly ใช้ skill แบบหยุดเวลา ศูนย์จุดห้า ไม่ใช่หยุดเวลาดิ ติด stun จาก godly อีก โอ้โหยังโหดแบบ combo นี้ ปกติมาสองคนมันจะตึงนะ เจอไอ้เจ้าพวกนี้มาทีเดียวสี่ตัว ผมต้องขายตัวแล้วก็ซื้อตัวแบบวางตรงท้ายๆ แต่ตอนนี้คือไม่ต้องฮะ เพราะว่าเจ้าเมสเนี่ย มันติดมันทำ slow ได้บวกกับกรีนเราทำ slow ตอนนี้ผ่านมาจนถึง wave ที่ เก้าสิบ บอกเลยว่าบอส Broken Heart เนี่ย มันไม่คณามือหรอก ถ้ามี godly เนี่ยคือมันจะติด stun รัวๆบวกกับมันเดินช้าเดิน slow อืดไปไม่รู้จะอืดขนาดไหน และตอนนี้เนี่ยมันก็ได้สิ้นใจไป <laughs> ในดงไททันของเรา ผ่านมาจนถึง wave ที่ เก้าสิบห้า จนได้นะฮะ ตอนนี้คือพวกกิจเนี่ยออกมาพล่างพลูกัน สิบ ตัว ผมไม่เคยผ่านไปจากตรงนี้ไปได้เลย ดูมันหลุดมาหลุดหลังมาเยอะมาก หลุดหลังมาอีกหนึ่งตัวทุกคน และยังวนวิ่งวนแบบเป็นแมลงวันตอม อยู่ตรงนี้แบบเพียบเลย โอ้โหพระเจ้า แล้วเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน มาดูตัวนี้ก่อน โอ้โหไวมาก ไวมาก โอ้โห ไม่ทันได้ทำอะไรอะเอาจริง เรียบร้อยเลย หลังจากนั้นผมก็ได้มาลงเอนเลดคนเดียวครับ โดยการเอาเลเบคอนเนี่ยมา buff ให้กับ ดี เจ ที วี ของเรา จน ดี เจ ที วี ของเรา buff ได้กว้างขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ buff ใน buff ครับ และบวกบวกกับ hyper ของเราก็ตีไกลขึ้นอีกครับ ทำให้เจ้าพวก toilet เนี่ยมันแทบจะออกมาจากป้อมไม่ได้เลย โดนเราเนี่ยตีจนเข้าสู่ wave ที่ แปดสิบ ครับ ตอนนี้คือบอกเลยว่า combo นี้สุดจะตึงนะครับบอสดูโอคราโก้นี่คือ ออกมาเพื่ออะไรออกมาเพื่อตายสิครับออกมาแป๊บเดียวก็ชีวิตจะดับดิ้นสิ้นชีวีจนตอนนี้ เลือดจากหกละทำไมเลือดมันน้อยลงวะทุกคนคือผมงงมากเลย <laughs> ทำไมวอตแบบ wave แปดสิบเนี่ยปกติพวกดีเจมันจะออกมาปะบอสดีเจเดี๋ยวบอกเลยเลือดยังตึงหลังจากนั้นผมก็ผ่าน wave ที่เก้าสิบไปได้และทุกคนไม่อยากจะเชื่อแน่นอนเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ wave ที่เก้าสิบเจ็ดกันแล้วทุกคนซึ่งเราทำลายสถิติที่ลงสองคนเมื่อกี้ได้แค่เก้าสิบสี่ wave นะ และตอนนี้ครับเราก็จะสามารถผ่าน wave ที่เก้าสิบเจ็ดไปได้เจ้าเตอร์กี้ แกไม่รอดแค่เพิ่มเลเวลเข้ามาก็พาเราไปถึงจุดที่สุดยอดได้อือหือ และตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าเราเข้ามายัง wave ที่เก้าสิบแปดไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ไอ้เจ้าพวกนี้คือมึงทำไมเดินไวขนาดนี้เนี่ยแต่ถึงยังไงก็ตามเราต้องปกป้องไว้ให้จงได้และ wave ที่เก้าสิบแปดผมคิดว่าน่าจะพอชนะได้นะเพราะว่าเลือดแต่ละตัวเนี่ยคือมันเหลือน้อยแล้วว่ะเจอ hyper ของฉันโซยจนหมดแน่พวกแก อืมนั่นแหละ คือถ้าเราไม่มัวแต่หลับนะทุกคนผมว่าเรา skip มาถึง wave ที่เก้าสิบเก้าแบบง่ายดายแน่นอนครับและตอนนี้ครับคือเราก็เข้าสู่ wave ที่เก้าสิบเก้ากันแล้ว เราได้มันจะรอดไปหรือเปล่า มันจะรอดไปหรือเปล่าดูอุ๊ยแต่ไม่น่ารอดนะทุกคนเพราะว่าเลือดมันเหลือตัวละนิด ชีวิตไม่แจ่มใสแล้วล่ะพวกมัน ชีวิตไม่จะปล่อยน้ำเขียวใส่เราแต่เราก็ไม่เป็นไรอะครับทุกคน คือถ้าเรามีเจ้าตัวแบบทำให้เราหายสลบหายสตันได้ผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะแต่ตอนนี้คือเราเอาเลเวลเข้ามาเพื่อป้องกันกิจโดยเฉพาะครับและมันก็ได้ผลอีกด้วยจนทำให้ตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่ wave ที่หนึ่งร้อยเฮ้ยเจ้าดีเจ Toilet สองจุดศูนย์มันโผล่ออกมาเลือดหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านพระเจ้า เลือดจะเยอะไปไหนครับแต่เราก็ต้องเอาชนะให้จนได้อะบอกเลย ต้องขายตัวแล้วมาลงข้างหลังแบบนี้ และแกก็ไม่น่าจะรอดนะเจ้าบดีเจเลือดสิบสามล้านเฮ้ยก็ไม่แน่นะทุกคนคือมันพลั่งพลูมาถึงตรงนี้จนได้อะ เลือดสามล้านว่ายังไงเลือดสามล้าน หยุดเวลาก็ไม่ได้ไม่มี Titan Clock ยังพอผ่านไปได้ครับ และนี่คือประวัติศาสตร์ใหม่ของผมที่ต้องจารึกไว้นะเรารอดมาจนถึง wave ที่หนึ่งร้อยหนึ่งคนเดียวได้แต่ว่าผมรอดไปได้ไม่นานครับทุกคนคือไอ้เจ้านี่มันรอดมาสองตัวเลยว่ะทุกคนตอนแรกผมคิดว่าเราจะสามารถฆ่ามันได้เพราะมันเดินช้ามาก และผมก็พ่ายแพ้ไปครับใช้เวลาแค่เก้าสิบสามนาทีเองอะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ คือเซตนี้ แต่เจ้าพวกบอร์ดนะครับมันปีศาจกันมากมันติดบอร์ด top ร้อยกันนะครับร้อยยี่สิบขึ้น คือก็ก็ตึงเกินไปอะพวกนายมาแบกฉันหน่อย